ความลับจากหลวงปู่ฤาษีลิงดำ อธิษฐานสองข้อนี้ สะเทือนไปทั้งนรกและสวรรค์ ชีวิตไม่ตกต่ำอีกต่อไป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เรื่องราวในวันนี้ขอนำเรื่อง การอธิษฐานของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยาน แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นพระอริยเจ้า ผู้บรรลุธรรมระดับสูง มีญาณสมาบัติชัดเจน รู้เห็นเหตุการณ์ แห่งกรรม และสามารถสื่อกับภพภูมิได้ คำสอนของหลวงปู่ไม่ใช่แค่ธรรมะบนกระดาษ แต่คือธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิต และหนึ่งในสิ่งที่หลวงปู่เน้นมากที่สุด ก็คือการอธิษฐานจิต เพราะอธิษฐานคือการกำหนดทิศทางของชีวิต เหมือนเข็มทิศนำทาง หากเรารู้จักอธิษฐานให้ถูก ชีวิตจะไม่หลงทาง ทำไมการอธิษฐานถึงเปลี่ยนชีวิตได้ หลวงปู่กล่าวว่า คนทุกคนมีกรรมเก่าติดตัวมาทั้งนั้น แต่ใครที่หมั่นอธิษฐาน ขอให้พ้นบาป พ้นกรรม ขอเดินทางไปสู่ความดี เขาคนนั้นจะมีแรงบุญหนุนนำ การอธิษฐานไม่ใช่การขอพรลมๆแล้งๆ แต่คือการจดจำเป้าหมายในใจ และตั้งจิตขอบุญให้ส่งผล หลวงปู่มักจะเปรียบว่า บุญเหมือนรถที่วิ่งไปข้างหน้า แต่การอธิษฐานคือพวงมาลัย ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ถูกทาง เพราะฉะนั้น ต่อให้มีบุญมาก แต่ไม่เคยอธิษฐานเลย บุญนั้นก็อาจไม่ช่วยได้เต็มที่ การอธิษฐานสองข้อนี้ ชีวิตไม่มีวันตกต่ำ พ้นเคราะห์กรรม หลวงปู่ฤาษีลิงดำ เมตตาสอนว่า ถ้าทุกคนตั้งจิตอธิษฐานสองข้อนี้เป็นประจำ ชีวิตจะพ้นจากความตกต่ำ พ้นทุกข์ พ้นภัยได้อย่างแน่นอน คำอธิษฐานข้อที่ 1 ขออย่าได้ทำบาปอกุศลกรรมใดๆ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตอีกเลย คำอธิษฐานข้อนี้มีพลังมหาศาล เพราะเท่ากับเราประกาศชัดว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพเจ้าจะไม่ขอสร้างกรรมชั่วอีก ไม่ว่าจะคิด พูด หรือกระทำ เป็นการตัดรากแห่งเวรกรรม ตัดการสร้างบาปใหม่ คำอธิษฐานข้อที่ 2 ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตตั้งมั่นอยู่ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และขอให้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด ข้อที่ 2 นี้ หลวงปู่เรียกว่า เป็นคำอธิษฐานยอดปรารถนา เพราะเท่ากับเราขอให้ชีวิตนี้ไม่หลงทาง ขอให้ชีวิตนี้เดินไปสู่ทางที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง แม้เรายังไม่ถึงนิพพานในชาตินี้ แต่การตั้งจิตอธิษฐานเช่นนี้ จะทำให้ชีวิตของเราอยู่ในเส้นทางของความดี มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง การอธิษฐาน อธิษฐานอย่างไรให้ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ฤาษีลิงดำสอนว่า ก่อนการอธิษฐาน ต้องมีบุญรองรับ อธิษฐานหลังจากทำบุญใหญ่ หรือสวดมนต์นั่งสมาธิ จะได้ผลดีที่สุด ขั้นตอนมีดังนี้ 1. ตั้งจิตให้นิ่ง ภาวนาพุทโธ หรือสัมมาอรหัง 2. กราบพระ หรือระลึกถึงพระรัตนตรัย 3. ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยถ้อยคำทั้งสองข้อข้างต้น ควรทำเป็นประจำ โดยเฉพาะหลังสวดมนต์ ทำบุญ หรือการทำความดีใดๆ เมื่ออธิษฐานจิตแบบนั้นแล้ว ทำไมถึงรู้ว่าชีวิตจะดีขึ้นจริง มีลูกศิษย์หลวงปู่จำนวนมาก ที่เล่าว่า เมื่อเริ่มอธิษฐานสองข้อนี้เป็นประจำ ชีวิตค่อยๆเปลี่ยนไป คนเคยเจอแต่ปัญหา เริ่มมีทางออก คนเคยติดกรรมแรง เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย คนเคยจิตตก กลายเป็นคนมีสมาธิ มีสติ บางคนเคยหมดหวังกับชีวิต พออธิษฐานจิต กลับมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือพลังจิตที่ผูกกับพลังบุญ เมื่อเราตั้งใจจริง ขออย่างบริสุทธิ์ ชีวิตจะพลิกอย่างที่เราไม่คาดคิด เมื่อท่านผู้ฟังรับฟังถึงตรงนี้แล้ว อยากให้ลองทำทุกวัน สิ่งที่หลวงปู่ท่านฝากไว้ในคำสอนนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้มีปัญหา แล้วค่อยลงมือทำ แต่คือทางรอดที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีเครื่องราง แค่มีศรัทธา มีสติ และมีจิตอธิษฐานอย่างตั้งมั่น หลวงปู่กล่าวไว้ว่า ชีวิตนี้เราอาจเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนอนาคตเราได้ ด้วยการตั้งจิตและทำความดีให้เต็มที่ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อน ญาติพี่น้อง เพื่อให้ทุกคนได้รู้เคล็ดลับของการอธิษฐานที่แท้จริง จากพระอริยเจ้า ผู้มีเมตตายิ่ง สำหรับวันนี้ ช่องบุญนำพา ขออนุโมทนากับทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมในวันนี้ ขอให้บุญกุศล จงส่งผลให้ท่านมีสติ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สาธุ หากเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ มีข้อผิดพลาดประการใด ทางช่องบุญนำพา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ